สวัสดีคุณผู้ชมพบผมแข้ง What the fuck Cash and Review นะครับวันนี้มากัน5คนครบ5คนครบโอเคมีผมคุณโดง คุณก๊อตน้องโจน้องเป้เสียหายดิ
สวัสดีครับโจครับผม
ครับเปเป้ครับ
สวัสดีครับก๊อตครับ
โจไม่มาโจพี่น้องหน้า
นะครับ ผม เด็กใหม่ครับเด็กใหม่
โด่งโด่งโด่ง อันนั้นก็เรามาเล่นในโหมด normal แบบไม่จัดอันดับนะครับเนื่องจากน้องเป้ยังเวลไม่ถึง3นะฮะเนื่องจากสมัคร ID ใหม่นะครับ
จะสี่อ่ะ
ก็เปเป้ซ่า007เนื่องจาก ไอศาสดา Hello Baby ก็ได้โดนแบนไปแล้วนะก็ต้อง สาวก Hello ทั้งหลายก็ต้องเสียใจแทนนะพี่เสียใจแทนด้วยนะครับ
ทำกับมีศาสตร์007มาเห็นไหม
กูว่าชัวร์แล้วไปดูในเกมนะ แล้วฝั่งผมอยู่ฝั่ง Legion นะครับจะมี Circe นะครับ Sandwave Purple Left Sody Face ส่วนฝั่ง Hellborn จะมี Keeper the Forest Mula Soul Reaper Behemoth แล้วก็ Dampier กลัวก๊อปเลยสบายสบาย
Let's get it on.
ไงข้างล่างมึงโหดโซลิเปอร์เอาดิ สวยวะ อ้าว ได้อยู่วะ ทีนึง โอ้โหโจยิง
ไม่ได้หรอก โทษที
First of many.
สวยได้อยู่สวยงามนะในที่2ครึ่งครับบอลลัดไป อีกตัวที่ตายโดนขี้ป่าฆ่านะครับ2-0นั่นแหละ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เนี่ ยตัวหลังเนี่ยก็คิวดิ
เอาสองคนก่อนนะเดี๋ยวรอถ้าซ้อนเดี๋ยวจะลง
Piece of cake.
สวย
แอมเพียก่อนไหม
เอาดิ ไม่ยังมีอะไรเปิดอะไรไหม จับแม่งเลยนะไง สวย
สวยป่ะสวย
แหลมเป็ดแหลมไก่ใส่ไก่ดิ
นั่นแหละนั่นแหละ
Like
ป้อมนี้ป้อมนี้ป้อมนี้
OMG.
ป้อมนี้กูเสกลูกน้องได้ แนวซาดอะ
สารพัดประโยชน์
One of your structures is under attack.
แนวซาดอะเอาว่า นี่10ครึ่งครับสกอร์8-1ค่อนข้างสวยฮะ พอดไหม
พอเดียวพอเดียว
อ้าวเฮียไอ้ไหมจะบวกเนี่ยนอนไปก่อนดิ ติดแล้วเนี่ยติดแล้วเนี่ยสวย
Serial killer.
ผ่านแล้วกู หลบก่อน
พี่ก๊อตได้ไหมพี่ก๊อตสตันตัวหลังได้ไหม
ผ่านไว้ดิ สวย
ว่า
ชุบชีวิตดิให้กูตายปล่อยฉันตาย ชุบชีวิตเว้ยไอ้เหี้ยไม่โดนวะ ไม่โดนเว้ย สักตัวหนึ่ง อย่างไหน
มาน้ำมันมีอยู่
สวยวะ ยังไม่มีนะ เอออะไรเอาละ สวยวะเดี๋ยวคีปเปอร์หมดละข้างหลังข้างหลัง
ว่ะวิ่งบล็อกว่ะ
วินวอล์กเหรอ
พี่ก๊อตสตันฟาดเลยพี่ก๊อตสตันฟาดแถวเลย
เออนั่นไง
ฟาดเลยฟาดเลยฟาดเลยตายแล้วจะตายแล้ว
ฟาดได้ปะ ฟาดได้ปะ ไอ้เหี้ยแดมแดมแดม
เนี่ยโอ้โหใส่เอ้ย
ได้อยู่ก่อนเอ้ยสวยสวย
เจ้าสวย สวนได้สวนได้
สวยทีนึงไอ้เหี้ยดูตัวป๊อป
เจ้า
<laughs> แหลมเป็ดไอ้สัส13 ครึ่งสวยว่ะสวยว่ะ
ใกล้จะยุดถึงกันเลยกะ
โอ้สุดๆอะสกอร์13-3นะ
ใจไล่เอา
ตัวปลอมเย็ดโด
ดูตัวปลอมว่ะไอ้เหี้ยท่านเขาดูตัวปลอมว่ะ
บวกบอกนะบวกบอกนะเผื่อไม่
หมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วไอ้เหี้ยเหี้ย skill ลงกูละเอาดิ
โอ้บวกจังหวะนี้สวย
ไอ้เหี้ยตายเลยวะตัวปลอมไอ้ชุบดิสวย
Big Bear.
สวย หิวมัน บุลลา
Like OMG.
ไอ้เหี้ยลาได้อยู่ลาได้อยู่มีอะไรปะ
Double damage. Waste of time.
สวย คันเขาว่ะ ท่านเขาแดกว่ะท่านเขาแดกว่ะติดแล้วว่ะ เขาแดกติดว่ะ
สามวิสองวิ
เขาแดกติดว่ะสวย โอ้ต่อดิไม่เห็นมะ
เบมอน
โหไม่ได้พี่มันจะตาย
ได้ ติดอยู่ติดไอ้โจ้
One of your structures is under attack.
อยู่ ตัวปลอมกูไปนั่นน่ะ
โอ้เป๋เอ้ย
โอ้โห
ได้ว่ะก็สวย
สวยอยู่สวยอยู่
โอ้แม่ ใจไม่ด้านว่ะมึงอะ
มันจะตายมันจะโดนสตันตาย
Yay!
สวยสวย
ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอ
ใจไม่ด้านพอนี่ว่านาที17นะครับสกอร์18-3นะดูไปล่างนะ
วับแล้วใครมาน่ะ
โด่งว่ะสวย
ตันโอ้ยแล้วก็ยืนดึงเย็นนะพี่โดงไม่ตายสินายมืออะไรของนายน่ะ
พี่ขอโทษอะพี่ขอโทษ
พี่ดึงพ่อผมมีเนี่ย
ห่างหายไปเหมือน
Invisibility.
ต้องอ้างกันต้องอ้างกันหน่อยหนึ่ง
ต้องอ้างกันด้วย ดูเพื่อนมึงไอ้เหี้ยข่าวเดียวเรื่อยๆนั่นแหละ มีคนเด็กกันดิ
สบายว่ะ
มันไม่มีอ้าวมีด้วยเอาดิ เนี่ยดันมาดันล่างมาดิเดี๋ยวพี่ดูให้
ปอมเลย
ใครมาคิวเลยเนี่ยลาเนี่ย สายดิ
จับเลย
ไอ้เหี้ยไม่โดน <laughs> อย่างวืดอะ สองชีวิตปะวะ สองวะ เอาชีวิตเดียว ผายอย่างวืดอะ
จริงอ่ะ
Winner! Legion wins!
ไอ้เหี้ยกูปล่อย skill วืดนี่มึงยอมแพ้เลยเหรอวะไม่ใช่มั้ง
The Legion have destroyed a Hellborn tower!
ตาหน้าตาหน้า สวยสวยสวย
พอนี้พอนี้
ใส่ไปสิ
โอเคครับจบไปในที่19ครับสกอร์20-4นะครับไปดูคลิป2เลยฮะ
Legend.
แล้วฝั่งผมจะฝั่ง Legion เหมือนเดิมนะจะมี Circe นะครับ Rhapsody Pebble Sandwave Bubble นะครับส่วนฝั่ง Hellborn จะมี Engineer Larry Panda Momium Runa แล้วก็ Soul State
โซเซ
สู้สแตท
โซเอส
So sad
โซสแตท
โซเซ
โซสแตท
อันนี้ผมมีคนดิสไล่แล้ววันนี้
ระวัง
โซสแตก
มันซัด คลิปนี้มันซัด
มันสัตว์
ยามมาหาได้ก็จะมา ยามมาเขียน
อุ้ย
มันสัตว์
เทปนะจะมามันไม่ได้พอมันรับอยู่
แฟนคลับกูเดี๋ยวแฟนคลับกูจะมา
จะไปจุ ไป จัง
<laughs> แฟนคลับ dislike กูจะมาไอสัตว์
<laughs> ตามทุกคลิป
ตามทุกคลิป
ดูทุกคลิป
ไอ้เหี้ย dislike ทุกคลิปไอสัตว์
ดิสไลค์ทุกคลิป
โพสปุ๊บลงปั๊บไอ้เหี้ยมึงอะหนักกว่าแฟนคลับอีกเหี้ย
โพสต์ปุ๊บดิสปั๊บ
โคตรไอ้เหี้ยแบบติดตามกูอะ
โรน่าเอาไอ้โดง
เอาดิ เดี๋ยวกูหายังว่าอยู่ มันจะเดินทางไหน
บังบังบังเอ้ยอย่าพอไปกอดกู
เออโดนยิงดิ
โอเค เทพ
ทีนึงมาก๊อต
เอาเตา
สัตว์เอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยจริงดิ ยิงโอ้ยิงดิ
เพิ่มเลือดแล้ว
ในนี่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 
เฮ้ยเลือดเต็มเลยวะ
ต่อดิ
ยิงสวนอยู่
เห็นเขาเดินลบออกมาหน่อยเนี่ยเมื่อกี้หันเดินเลี้ยงแถวชื่อชื่อ
ไม่ออกอ่ะ
กูก็ว่า
เดินเรียงแถว
จริงดิก๊อต
มันกดกูจะกด spacebar จะกด smackdown อ่ะ แล้วในเครื่องนี้มันตั้งไว้
<laughs> กูว่าละ
N ป่ะล่ะ
ไอ้สแม็กดาวเนี่ยแหละไอ้เหี้ยไอ้ตัวเสียยังหวะเนี่ย
N ใช่ถ้าเป็น smackdown แบบแต่ก่อนอ่ะกูได้อยู่แล้ว
เอ้ยก็
เฮ้ยหลังว่ะ
เออปักพี่ก๊อตพี่ก๊อต
เออได้อยู่
โอเค
สไลด์ละนั่นไง
โหเมื่อกี้ไม่สไลด์
โอ้ยรอดอยู่เว้ย
โอ้ย
ใจมันถึงว่ะเพื่อนกูใจมันถึงว่ะ
โปร
เหี้ย
กูยิงลอยไปเลย
เอาตัวนี้ก็ได้ด้วย
กูนะเออได้เอาดิ เอาดิ
ยิงเลย
กูไม่ชัวร์แป๊บนึง
คลิปอย่ามาหลายเนี่ย
เฮ้ย เอากูตัวเนี้ยสวยได้อยู่ว่ะ
Cherry Popper.
ออกมาดง ดงเย้
โอ้
เอาเป้
ป้อม
ดงได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ
เป้
ที่เปลี่ยนเป็นสีว่ะ
เดี๋ยวกูยิงก่อน ไอ้เหี้ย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 บัง
เป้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 สวยแล้ว
ว้ายตัวปลอมจ้า
Fabulous.
เอาดูเอาเร็วเอาเร็วอ่านสวนดู
ได้
แนวไอ้เหี้ยดง
เป้เป้
เออวะ
ข้างล่างดิเหี้ย
หาดีวะ
ข้างล่างดิ เหี้ยไอ้ทีเดียวว่ะ ไม่ได้ว่ะไอ้3ครับสกอร์ 2-0
ด่าติ๊กตัวคิงนะ
เปสไตล์เดี๋ยวเปสไตล์
เนี่ยคนอื่นซับสนปอปอเนี่ยตัวเกาซับสนแฮม
หากันแล้วสับสนเปรี้ยว
ก็อต
โคตรเทพอ่ะ
ก็อต
กูมันรูดใส่กูอะดิ
มันจะลูดแต่มึงอะกูว่านะ จะลูดลงว่ะจะลูดลงว่ะ
เฮ้ยมันไม่รูดเว้ย ฟักเดินเข้าไปดิฟักอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
มันไม่ได้ลง
หญิงอยู่ มันจะลูดเนี่ย
ไม่รูดหรอกมันโดนกูหลอกแล้ว
เฮ้ยมันจะลูดว่ะ
โดนรูดจริงด้วยนั่นไง
นั่นไง
<laughs> ลูดใส่มึงว่ะไอ้เหี้ย กูเวลรู้หน่อย
ฟักได้อะฟักได้ไหม
ได้
ยิงให้โดนยิงให้โดนยิงโดน
สู้ๆกัน
ถึงว่ะ
ไปแล้ว
ดิ
One of your structures is under
อ้าวช็อตตัวปลอมไอ้เหี้ย ยิงทีนึงชึกโอ้โหแหลมว่ะ
เป้
thank you สวยสวยสวยเฮียงล่าง ชิบหายละ engineer ว่าไง เฮียกังฟูแพนด้าโว้โว้
นัดไอ้สัตว์
โว้โว้ ได้อยู่วะ ใช่ไหมเอาเลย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 กู wind walk ได้มึงเอาออกเลย
เอาสวยแล้ว
เอาได้เอาดิเอาได้
ไอ้เฮีย
มาช่วยแล้วมาช่วยละมาช่วยละ
พี่ฟักสวนได้ป่ะ
ได้นะได้นะ
ได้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 เอาดิทั้งอย่างกูเนี่ยโดนละทั้งอย่าง
ช่วยละ
โจ้ เออสวยว่ะต่อดิสวยสวยเฮลี่ตัวนึง
ได้อย่างนี้อ่านเงินเนี่ย
อันติพี่
ตามไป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 ดักหน้าดักหน้า
สวยว่ะ
รีบดักรีบตันรีบตันเดี๋ยวมันสไลด์
กลัวสไลด์ปะ มีใบปะไอ้เหี้ย อะไรกลับเว้ย
ฆ่าตัวตายจะนี่นะ
<laughs> ฆ่าตัวตายคุยอะไรไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้ว่ะ
กูกลับแล้วว่ะสเต็ปมันได้เว้ยกูกลับละ
ช่วยด้วย
สวย
เกิด ลาก่อนเพื่อน
แพนด้า6แล้วเหรอ
โดนเนี่ยเร็วดิ โจบังหน่อย
ซื้อบาเซโนอันนู้น
สวย ดูหน้าวะ
ล่างหายนะ
มันสวยสวยสวยได้
ตัวมาตัวมา
ใครวะ
ไอรี่
เอาดิ
One of your structures is under attack.
ตัวปลอมตัวปลอม
ตัวจริงตัวจริง
ไม่
จริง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 อีกนะสวยเออสวย จริงดิ
โดนลุม
โดนลุมไงมันก็เหมือนปลอมดิวะ4-1โอ้ เออ
ไม่รู้ดิ
มึงจะให้ดูยังไงว่าจริงวะ
4-1
เลย
กูเลยไม่ตันต่อดูของปลอม
หมดแล้ว
หมดจุ๊บไอ้ โห โหโหโห โหโหไม่ทันวะ โอ้ย
จะลักษณะตรงไหนครับ
ฟักสไลด์ได้ฟักสไลด์อีกทีได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้7 วิ7 วิวะ
ได้ได้ได้เฮ้ยพี่ป๊อปพี่ป๊อปได้ได้พี่
สไลด์เปิดไปสไลด์เปิดไป
ไม่ได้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 หมดพอดี
มันจะหายแล้วไง
หมดพอดีไอ้เหี้ยมันหมดพอดีมันหมดพอดีจริง
ตายว่าแล้ว
เฮ้ย
ๆสวย
ตายเพราะอันติพี่ก็ตลอดว่ามันควายเห็นมั้ย
Like
ไอ้ปี้มึงบ่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
มันไม่ได้คิวไง
มันไม่ได้คิวไงไอ้เหี้ย
ก็ไหวไปจี้จี้จี้มันแม่พี่ก้อนมันก็เดินติดแถววันหน้าพี่ก้อนตายไอ้
เฮ้ย engineer ไปฟัก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่มีมานะว่ะ เฮ้ยก๊อต โอ้เหี้ยเจอต่อ เจอต่อ
มุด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 ไม่ทัน
เจอต่อไอ้สัตว์
เซอร์วาเซนกจิมเนาะ
เอาดิ
ไปฟักมาหามึงแล้วอ่ะ
เอามา
หวานหมดแน่
อยากบวกต่อเนี่ยเฮียมันไม่ครบในตรงกลาง
พี่ก๊อตไม่มาพี่ก๊อตไม่มีพี่ก๊อตไปแล้ว
10 วิ
ลงนรกไปแล้ว
เฮ้ยมันลงมาตวงว่ะ
ไอ้กูว่าได้นะเว้ย
ได้นะ
ได้ได้ได้
ไอ้สีน้ำตาลนะเชื่อกูดิกูวอล์ก
เอาละออกอ่ะ
เอาสามคนยังไง
นี่ โยนไป
เอาเดี๋ยวไปยัง
ปรับ
สวย
ได้ถอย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 
สวย
สวยสวยสวย
รอ
เดินขึ้นไปนะ
ก็ขึ้นมาก่อนก็ขึ้นมาได้อยู่
ถอย
ล่างหายน
ได้
One of your
ะ
บุกเลยได้
structures is under
มาพี่กรณ์มาละพี่กรณ์มาละ
ไอ้หน้า
attack.
เนี่ยดัก
ขึ้นมาแล้วนะ
ตรงนี้ดักตรงนี้ดักตรงนี้
สวนได้สวนได้ โยนใส่ได้ไหมโยนผมใส่ได้ไหม
มันไม่เห็นมันไม่เห็นทางไหนวะ
มันวาด
ไอ้สีชมพูมาปะเอาเหี้ย
เนี่ยตัวเนี้ยเอ้ยโดนแล้วน่ะ
โอ้ยอารูน่าสตัน
ไอ้เหี้ยอันตีกูพัง
อารูน่าสตันเนี่ยโห
ไอ้เหี้ยตีไอ้ตีนี่ตายเลือดกูลด เลือดกูลด
เลยกู
ไอ้สัส
โดนโยนเลย
ไอ้เหี้ยได้บอกว่าข้างหลัง
เลือดกูลดเลย โยนทิ้งเลย
โดนขัดอันตีเฮ้ยเซ็งว่ะ
เอาเปแล้วอ๋อ
Serial double tap.
ฟักเอายาฟักเอายา
มาสวยสวยป้อมได้ปะ
ไม่ใช่กูเลยอะไรก็
อ้าวกูไม่เห็นเลือดมึง
ขอขวดมึงได้ไหม
แชร์ด้วย
ขอขวด
แชร์ด้วย
สุดดีครับพี่
ข้างหลังเขาแชร์ด้วย
ดูเลือดมึงสิก่อน
มาป้อมได้ละสวย
มา
นาที13ครับสกอร์17-6ครับข้างจะมันนะ
ตอนนี้เป็นของผม
The Legion have destroyed a Hellborn Tower.
แน นไง
กดกูคืนมา
เอาแล้ว
เร็วไอตัวเขียว ดูหน้าตายน่ะ ไอ้เหี้ย มาละไอ้เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะ
มาละ สุดรอมาแล้ว
โปรติ๊กตึงมาเก็บศพเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวดิโปรติ๊กตึง
บอลเล็กถึง
ไอ้เหี้ยเป้โปรติ๊กตึง
บอลถึง
มาตอนท้ายตลอดเหี้ยเอาดิ
เป้ลงเอนจิเนียร์
ไป
เอนจิเนียร์
ละ เป้ได้เป้อย่าลงกัน
ได้เนี่ยได้เนี่ย
มันเรียนตีมันเรียนตี
สวยสวยหา
คุย
เอาฟัก
ยิ่งกว่าอย่างอันที่ห้าก็มีเนี่ยโห
โปรติ๊กตึงแล้ว
ไม่มีใครสนใจโจ้เลย
ไม่มีใครสนใจข้างหลังเลย
ไม่มีใครสนใจโจ้
เอาเหี้ยเอาไม่อัน
ปัก
ห้าว
ตีกูไม่ติดวะ
ตกบอม
ห้าวไปยากจะได้อู้
สงสาร
ได้
สงสารลุงโจ้
โปรติ๊กตึงเลยไอ้สัตว์โปรติ๊กตึง
เอาเลยนะตีก่อนนะ
โปรติ๊กตึงยังใจไม่ถึงไหว
โคตร
จะเล็งมึงว่ะ
ว่ะ
ฟัก
ได้ ทันดิ2 2 1โอ้โหเหี้ยโอ้โหแหลมซาด
มาทำไม
บอกเลยว่าแหลมซาด
ขอกำดานขึ้นมาเปจิม
โอ้ปล่อยมันเนี่ยกูเรียกมันว่าโปรเต็กตึง
เข้าไปเนี่ยหาเดินเข้าไปหามันหากระต่าย
เข้าใจว่าปะจู
หามีอันติเน่
เอาไอ้เนี้ยบดีก็ดี
เอ้าเหี้ยมันต่อวะ
กอดกอด
เดินกลับบ้านนั่น
กอด
เฮ้ย
ล่ะ
มี
กอดเอาละเว้ยกอด
ระวังอันติระวังโดนอันติ
กอดกอดเอาละเว้ยกอด
ไปเอาตัวเขียวไว้โอ้
กอดกอดกอดเอาละเว้ย
ตัวเขียวไอ้หยัง
ฮะ
กอดเอาละเว้ย
กับทิ้งได้แล้วไปเด็กอะกับว่าเอาโต
ก็ ก่อน
กอดเอาละเว้ยไอ้เหี้ยทะเลาะกันแล้วเว้ย
เยอะเนี่ยเยอะว่ะ
เดี๋ยวลี่กูเกลียดอะไรลี่เดี๋ยวรอฟัง
ปวดตรงกลางได้ปวดตรงกลางได้
ทีมานาที
ถ้ากูเข้าไปตันก่อนได้ป่าวะ
เอานะ โดนฟักเอาไว้โดน
โดน เดี๋ยว สวย
วิ่งติดวิ่งติดมันวิ่งติด
ไอ้เหี้ยแรง อ้าวโกโจ้
9 วินาทีมี
โอ
กูอ้อกก่อนเย่มันตามกู
แล้วแม่งกับมันเล้งหลังนี้เนาะ อ้าวสวยแล้วพี่ก๊อต สวยแล้ว
ไหลอะโซติด ไอ้เป้โปรเต็กตึง
Onslaught.
แม็กตึงอ่ะ
Savage Six. Double tap.
แม็กตึงอ่ะวงแตกอ่ะ
ไอ้สัตว์ไอ้โปรเต็กตึง
มันเล็กมันลงมาจังหวะที่แบบ
วงแตก
เออมันลงมาจังหวะแล้วแบบบวกกันเสร็จแล้วอะไอ้เหี้ย
ทุกคนจะตายห่า
ดาวเซ็ตพอดีขอลองเถอะดาวเซ็ตพอดี
อะไรอะครูดาวเสร็จด้วยเว้ย
เราเนี่ยไม่ชัดเจน
ตาย
สวยแล้วพี่ก๊อต
โปรเต็กตึงอะกูตั้งชื่อให้มันโปรเต็กตึงอะ
เฮ้ยมันเอาเฮ้ยมันเอาเฮ้ย
มุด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 แบบเป
เนี่ยไอ้เหี้ย สวยว่ะสวยว่ะ
อะไรอ่ะ
ทีวงแตกอ่ะ
นาที16 นะครับ
จาก
สกอร์26-13มันจะตายหมดแล้วเหรอไอ้เหี้ยมึงลงแต่ละรอบเนี่ย
อันตีบาเป้บอมีนะ
โอ้โหโดนด้วยเว้ยไอ้เหี้ย
โดนด้วย เอาใส่ดิใส่ดิ
เอ้า เออจูเนียร์
ใส่แมงเลย
ไปเลยโปรเต็กตึงนำไป
ยังไงครับคุณผู้ชมจังหวะนี้
เออจังหวะนี้เอา
ยังไงยังไง
เจได
แล้ว
มึงดูจังหวะเนี้ย
Big Bang!
มึงดู
จังหวะนี้ตีดิช่วยตีดิ มา
เข้ามาเข้ามา
สวยว่ะ มีมานาวปะ
ลงรีเจนให้หน่อยรีมาให้หน่อย
สวย
เดิน
โอ้ย
Domination.
สวยจุงเบยน่ะจังหวะนี้น่ะ
สวยสวยว่ะ บวกต่อได้ปะ มันว่ะเฮียตอนนี้มันว่ะ
ได้อยู่แบ๊วได้อยู่แบ๊ว
โอ้ยเฮีย
โอ้อันนี้ก็ควางจังเลย
เจได ก็เร็วก็กูรอมึงอยู่
ตายกันไปก่อนติ
เฮ้ยเย็นนี่มึงอย่าเอาสเต็ปน้องกูมาใช้ดิ
เดี๋ยวสเต็ปเป๊ะๆใจดิ
คนเดียวพอไอ้เหี้ย สองคนทีมจะล่ม
ไปมาแล้วว่ะ
สเต็ปนี้จดลิขสิทธิ์แล้ว
Destroyer!
อุ้มไอ้ เหี้ยไม่ติด
Champion of Newerth.
โอ้ย
เลือดไม่ลดเลย
Diva!
เออแล้วทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะ
โว้ยเฮ้ยโดน
มันโดนไม่ใช่เหรอ
Blood.
โอ้ย
ครับแปดอ่ะ
มันเหมือนจะโดนนะแต่ทำไมเลือดมันไม่ลดวะ
มันโดนไม่ใช่เหรอ
เออมันโดนนะเต็มๆอ่ะ
แต่เลือดไม่ลดอ่ะ
มันน่าจะ double kill ด้วยซ้ำอ่ะ
Whatta Fak
อะไรวะเป็น bug เหรอ เมื่อกี้
บักใหม่บักใหม่
ปล่อยแล้วมันไม่โดนอ่ะ ปล่อยแบบตรงๆเต็มๆเลยนะเว้ย
โดนตันเปล่า
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนพี่ปล่อยปึ้มเลย
The Legion have destroyed a Hellborn tower!
ปื้มเลยบอลรถเลยครับเป็นยังไง
เออไม่ลงไม่ลงสมมติ
สักขีดอ่ะ
มาขาย
ถ้ามึงกด ulti แล้วมึงก็ขยับมันจะปล่อยเลยใช่ป่ะ
ไม่
อะไร
Winner!
อ้าว
Legion wins!
แพ้ซะอย่างเงี้ยนะ
อะไรวะ
จบไป
นาที21ครับสกอร์32-18เดี๋ยวกูถามหน่อยโทรติดเวลา ulti แล้วก็กดขยับมันจะปล่อย ulti ใช่ไหม
ใช่
เออ
ปล่อย
ยังไง
ใช่
ไม่ใช่ต้องกด R อีกรอบนึง
ไม่ถ้าขยับก็ไม่ปล่อยแต่กูเมื่อกี้เห็นปล่อยไปนะโจเห็นปะ
ปล่อยมันบึ้มเลยอ่ะแต่เลือดไม่ลดสักขีดอ่ะ
เออมันแต่เลือดไม่ลบอ่ะเฮียกู
ต้องกด
เห็น
งงเลย
R อีกรอบนึง
ชัดๆเลย ชัดๆเลย
อันนี้ต้องไปดูนะต้องไปตรวจสอบนะครับอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับไปเซฮายดิ
สวัสดีครับ
ครับไม่ใช่ครับ
ครับก๊อตครับ
เสียเวลาเหลือ
สวัสดีครับผม